สวัสดีครั
ฮ่าฮ่าคุณกิ๊บโป
บ วันนี้อยู่กับจิ๊กกะโบนัสนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะก่อนนอนของพี่โบนะ พี่โบเขาก็จะชอบมานั่งเล่นในรถอะไรพวกนี้ของพี่โบนะคะ ทุกวันเลยก่อนที่จะเข้าห้องนอนใช่ป่ะพี่โบ
นั่ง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 
พี่โบจะ
นั่ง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 
พี่โบพี่โบจะชอบถามพ่อว่าอะไรครับ เล่นกับโบโบได้เปล่าหรอ
ก็ได้
ใช่ไหมอ๋อพี่โบจะชอบบอกว่าเข้ามาในห้องนะพี่โบบอกว่าเล่นกับโบโบก่อนนะ
ใช่
ยังไม่ถึงเวลานอนนะ โอเค ทุกคนนี่ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่จะพาพี่ๆทุกคนนะคะ มาดูว่าพี่โบอ่ะมีรถของเล่นอะไรที่อยู่ในห้องบ้าง โอเคไหมคะพี่โบ
นี่
โอเคไหมคะพี่โบ เดี๋ยวเราจะมาให้พี่ๆทุกคนเขาดูกันเลยว่าเรามีรถอะไรกันในห้องบ้าง
นี่ครับ
โอเคไหม
D R
ถ้าพร้อมแล้วก็ ready
D go
go นี่ทุกคนเดี๋ยวแม่จะพาดูนะคะ ว่าในห้องของพี่โบมีอะไรบ้าง นี่เต้
ไม่พอรับมา
คันนี้คือรถอะไรครับ
รับบวง
รถปูนนะคะทุกคน
นี่รับตาบินหลวง
รถอะไรนะ
ตาม
รถดำชิ่งดิงด่วนนะครับ
ฮ่าฮ่า
แล้วเรามีรถอะไรอีกคะก็ให้พี่ๆทุกคนดูค่ะ
มือรถขาดีเลย
<laughs> เอารถไถติดกันเลยเหรอ รถไถมันเป็นอะไรครับ
แต่ไม่ติดแล้ว
เอารถไถไม่ติดแล้วเรามีแต่รถไถคันเล็กเหรอลูก เรามีรถไถคันใหญ่เปล่านะ
ไม่รถขายังไง
โอ้ยรถไถคันใหญ่ของพี่โบเต็มไปหมดเลยนะ เรามีรถแข่งด้วยนะลูก
ไม่ต้องแข่ง
อุ้ยรถแข่งอยู่ไหนนะ
ไม่ต้องขับรถนี่นะ
อยู่ไหนครับ
ดูความบอก
โอ้อยู่ข้างบนนี่นาไหนหยิบโอ้ยพี่โบ แม่แอบเห็นว่าพี่โบ เอารถคันเล็กใส่ไว้ในกระบะดัมซิ่งใช่ไหม
โอเคแล้ว
ไหนพี่โบดัมลงเลยเหรอดัมเลยอะตืดอะปองปองปอง ปองปองปอง วาย
บองบองบอง
รถดัมซิ่งดิงด่วงยกล้อเลยใช่เปล่าครับ
ลังหลอลังหลอลังหลอ
ยกล้อยกล้อยกล้อเลยนะ ตีลังกาคว่ำไปเลย อ่ะพี่โบเดี๋ยวแม่ว่านะ เดี๋ยวเราเอาคันเล็กพวกเนี้ยใส่ในรถดัมดีกว่าเนาะเรามีรถดัมกี่คันไหนเอารถดัมมาเรียงโชว์ข้างหน้าดิว่าพี่โบมีรถดัมทั้งหมดกี่คันนะ นี่รถดัมของพี่โบนะ มีคันเล็ก นี่คันนี้นะคะ คันเล็ก <laughs> ราคายังติดอยู่เลยทุกคนสามสิบบาทนะ มีคันเล็กคันกลางแล้วก็คันใหญ่โตบิ๊กบึ้มเล
นี่คือเล่นด้วย
ย คันนี้มันคือรถไถนี่ครับใช่ป่ะ
ถ้าขายขายขาย
เออรถไถไถไถ
ถ้าขายลงตามลงที่
เอารถดัมเอาเอายังไงดีเอายังไงดีครับ
ตามลงตามลง
เอารถดัมหลบรถดัมหลบเอารถไถก่อนเนาะ เอาไถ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 รถไถรถคันเล็กเลยโอ้
ขาย
ตาแนว <laughs> พี่โบจะไถรถคันเล็กไปเก็บตรงไหนครับ
อย่างนี้
เอ้า ไถอย่างนี้เลยเหรอ
ลืมเอาขับ
อ๋ออะกลับกลับกลับอุ้ยพวงมาลัยด้วยพี่โบมีพวงมาลัยด้วย เตียวเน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 ียว เตียวเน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 ียวไถกลับไปเลย แล้วก็อะไรในแมคโครอ่ะ
ฮะ
พี่พี่เขายังไม่เห็นเลยนะว่าพี่โบมีแมคโครเปล่า
ไม่พี่คอ
โอ้ยแมคโครอยู่นี่นี่นะโอ
นี่ข้างบน อยู่ข้างล่างนี้
้ เอออยู่ข้างๆรถคันสีอะไรครับ
สีแดง
โอ้แมคโครของพี่โบอันเนี้ยแม่ไม่ได้ใส่ถ่านไว้อ่ะพ่อบอกว่าตัวนี้นะมันสามารถแปลงร่างได้ด้วยใช่ป่ะพ่อ เนี่ยตัวนี้มันสามารถแปลงร่างได้นะทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ถ่านมีถ่านป้าพี่โบดูตี
เป็นยี่หลานเนี่ย
โอ้ยนี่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 มันจะแปลงร่างเป็นตัวนี้แม่ขอดูหน่อยนี่ทุกคนเห็นไหมถ้าเวลาใส่ถ่านแล้วมันจะแปลงร่างเป็นตัวหุ่นยนต์นะคะ
เฮ้ยเรือไม่รู้อะไร
โอ้ใช่ใช่แล้วพี่โบ ว้าย <laughs> โอเคนี่ทุกคนเดี๋ยวแม่ตอนนี้เดี๋ยวจะถึงเวลาที่พี่โบต้องเข้าไปนอนแล้วนะครับรู้เปล่า
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ไม่ได้นะเดี๋ยวแม่จะให้พี่โบนะคะเก็บของเล่นนะเก็บเข้าลังให้หมดแล้วพรุ่งนี้เราค่อยเล่นกันใหม่โอเคไหมครับ
เล่นก่อน
โอเคนะเดี๋ยวแม่ให้พี่โบเก็บของเล่นก่อนนะทุกคนขี่ขี่ขี่ไอขี่รถไปเก็บใส่ถังครับ
มันไม่ ฉัน
ขี่รถไปเก็บใส่ถังเลยไถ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 ไป เอาไปเก็บใส่ถังนะคะ
ไหน
พี่โบ <laughs> ขี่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 ไอเก็บใส่ถังครับเอาใส่ถังแล้วมาเอาคันอื่นๆไปเก็บอีกนะเนี่ยเหลืออีกเต็มเลยครับที่ลูกยังไม่ได้เก็บเนี่ย เอาเก็บดีๆนะ
เอาลงได้ป่า
เอาลงได้ครับโอเค
เจะพูดไปด้วยเหรอ
อ่ะ ครับรถขึ้นไปด้วย
ที่จะได้
อ่า <laughs> เอาเก็บเลยลูกเอาเก็บเลยครับ โอเค ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวแม่ขอ
ไม่ได้ละพึ่งละพึ่
เอา อย่าพึ่งอ่ะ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 เก็บเก็บเก็บ
ง
โอเค
พี่จี
เอาเอาเก็บให้หมดเอาเร็วๆให้พ่อช่วยเก็บได้เปล่า
เด็กก็เก็บไปหมด
อ๋อช่วยเก็บให้หน่อยช่วยเก็บให้หน่อยแมคโครไปแล้วนะทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะแมคโคร ไปเลยไปเลยไถไปเก็บเลย
ขี่ได้ป่ะ
อ่าโอเคพี่โบบอกทุกคนก่อนครับ
ได้ป่ะ
พี่โบ
พี่จี
<laughs> พี่โบบอกว่าอย่าพึ่งซีหรอ
ขี่ไม่รู้
อาชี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 อาชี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 ไปเก็บเลยครับเดี๋ยวขอตัวให้พี่โบเก็บของเล่นก่อนนะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะพี่โบเก็บรถใส่ลังหมดเรียบร้อยแล้วนะ โอ้พี่โบเก็บเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะโบนัสขอตัวลาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไปก่อนนะ อ่ะพี่โบบอกทุกคนครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
โอเค
กดแชร์
เคให้มาด้วย
กด subscribe
ก็ให้บูบู
บ๊ายบายจุ๊บ
อืมอืม